คันหน้าหลังออมสินคันนี้นะคะ จะบอกว่าโปรโมชั่นดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นรถที่ราคากำลังโอเคมากๆเลยค่ะสำหรับ Accord Turbo EL คันนี้นะคะ มีรายละเอียดอะไรน่าสนใจบ้างนะ เดี๋ยวออมสินพาไปชมนะคะสำหรับ Accord Turbo คันนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนใจที่ออมสินจะจัดมาให้นะคะ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้าอีกหนึ่ง EP นะคะ คันนี้ Accord Turbo นะคะ Accord Turbo Turbo ในตำนานของเรานะคะ เป็นตำนานที่นิยมมากๆนะคะสำหรับในตอนนี้นะคะ Turbo ของเรามีทุกรุ่นเลยค่ะ Accord ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่รุ่นเดอะเลยนะคะสำหรับในตระกูล Turbo ของเรานะคะ Turbo คันนี้นะคะจะบอกว่าเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ turbo แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะคะ กังวลนะว่า turbo จะวิ่งได้ไหมนะคะ แล้วเครื่องแค่ 1,500 เอง แต่ตอนนี้นะคะ Honda เองนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีลูกค้านะ หรือว่าสื่อมวลชนหลาย ๆ สำนักแล้วนะคะ test แล้วนะว่า turbo นะคะ แรงจริงนะ ซีซีเครื่องยนต์ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนของแรงม้าแรงบิดนะคะ ถือว่าเข้ามาเสริมได้ดีนะคะ ในเครื่องยนต์ turbo ดังนั้นเทคโนโลยีของ Honda เองนะคะ ออกแบบมาให้ใช้ได้ล้ำสมัยในปัจจุบันและอนาคตคุณลูกค้าสามารถใช้รถทุกรุ่นของ Honda ได้อย่างสบายใจและยิ่งในเรื่องของ turbo นะคะ ซื้อได้เลยค่ะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ โดยที่ไม่เอาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ที่พาชมนะจะเป็น Accord Turbo EL นะคะ สีดำ Crystal Mousse นะคะ คันนี้จะบอกว่าสวยมากๆ ดำเงามากๆนะคะสำหรับดำ Crystal Mousse คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันนิดนึงค่ะ มีคุณลูกค้าสนใจเยอะมากๆนะ บางคนบอกว่า Accord Turbo กับ Hybrid คันไหนดี ขออนุญาตเลยค่ะ ลองดูที่ลักษณะการใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าวิ่งในระยะใกล้นะคะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานมากเหมือนไฮบริดนะ คันนี้ก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ เพราะว่าหลักๆในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเดี๋ยวผมพาชมตาม Eco Sticker เลยค่ะ ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ คันนี้อยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดนะสำหรับ body ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันเพียงแค่โดยเฉลี่ย 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ สบายมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเห็นไหมคะ บอกแล้วว่าสีดำก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมคะ แวววาวเงามาก ไปดูใกล้ๆนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะเป็น Accord Turbo รุ่น EL มีรุ่นเดียวเลยค่ะ ไฟหน้าจะเป็น LED สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของกระจังหน้าเองนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าสวยงามนะ แล้วก็ดีไซน์ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ ก็สวยงามเช่นกันนะคะคุณลูกค้า ลงตัวนะคะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มส่วนไฟตัดหมอก จะติดตั้งเพิ่มเติมก็ได้นะหรือถ้าเกิดไม่ติดตั้งเพิ่มเติมก็ไม่มีผลอะไรเพราะไฟหน้าเป็น LED สว่างอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ หล่อนะแค่ข้างหน้าก็แพงแล้วนะเดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงจ้ะ สำหรับล้อแม็กนะคะล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้เลยจ้ะ สำหรับล้อแม็ก ลายนี้ สวยไหมผมสิว่าสปอร์ตอยู่นะ ขนาด17นิ้วนะคะสปอร์ตลายนี้เลยจ้ะสำหรับล้อแม็กนะคะ โอเคอยู่นะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็หล่อนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูความดำเงาเขาจะมีเงาเงาแล้วก็เหมือนลงทรายหน่อยๆเล็กๆนะคะแต่ว่าเป็นลื่นๆนะจะไม่ได้เป็นหยาบนะคะดูแลง่ายอยู่นะ อันนี้เป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ขนาด17นิ้ว กระจกมองข้าง มีในส่วนของเลนวอชมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับกระจกมองข้าง และด้านข้างเองนะคะก็จะมีโครเมียมแบบนี้มา สวยงามอยู่แล้วนะไม่ต้องใส่สเกิร์ตก็ยังสวยนะคะเพราะรถสไตล์ทรงผู้บริหารเนี่ยจริงๆเขาดีไซน์มาให้จบหมดละ Honda เนี่ยสวยทุกรุ่นอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มก็สวยนะจ๊ะ ส่วนในนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโครเมียม เห็นไหมคะแต่ว่าพอสะท้อนแล้วสวยเลยนะ เนี่ยค่ะให้ดู ขีดตรงนี้นะคะเวลาที่เราล็อกรถเราแค่แตะสัมผัสก็จะล็อกรถได้เลยเวลาที่เปิดเราแค่ เอามือคล้องแล้วดึงนะคะ เป็นแบบ keyless นะเป็น smart key นะคะก็กุญแจอยู่กับตัวเราระยะ80เซนเราสามารถเปิดรถและก็ล็อกรถได้ในระยะ80เซนได้เลยจ้ะ โอเคอันนี้สำหรับ ด้านหลังนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง ถ้าเกิดข้างนอกสีดำนะคะข้างนอกสีเทาข้างในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะคะจะเป็นเบจสว่างสะอาดตานะจะไม่เหลืองนะคะ ประมาณนี้นะ การดีไซน์ก็จะเป็นสไตล์รถผู้บริหารนะคะดังนั้นก็ จะได้ความนุ่มเนี่ยค่ะ อันนี้ความนุ่มของตัวเบาะนะ แล้วก็จะมีความดูสปอร์ตนะคะที่เป็นหนังเจาะรูแบบนี้หมอนพิงศีรษะนะคะขึ้นลงได้นะคะ ด้านนี้นะ ความกว้างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะเบาะนั่งข้างในนี่ด้านหลังนี่คือกว้างมากๆนั่งสบายมาก สินขออนุญาตนั่งให้ชมนะคะ อันนี้เข้ามานั่งด้านในห้อง ผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะคะก็นั่งสบายมากๆเลยนะ นี่ค่ะที่เท้าแขนด้านข้างก็จะเป็นหนังด้วยนะคะตรงด้านนี้นะแล้วก็ด้านนี้ ถ้าเกิดข้างในเป็นสีเบจเขาก็จะดีไซน์โทนสีให้เป็นสีเบจแบบนี้เพื่อจะได้ balance นะคะเข้ากันแล้วก็จะมี ด้านข้างตรงนี้ นะคะ เป็นงานไม้นะ แต่ว่าเป็นละไม้คล้ายไม้เฉยนะคะ ไม่ใช่เป็นไม้จริงนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ สวยงามแบบนี้ นะจ๊ะ โอเค ถือว่าลงตัวนะคะ ไม่ได้ดูมีอายุนะ เพราะว่าสีไม้เขาถือว่ากำลังโอเค อันนี้มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ อันนี้ช่วงเข่านะคะ สบายมาก นั่งได้สบายมากนะคะ ส่วนเพดานนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย เป็นสีเบจนะ จะเป็นเบจแบบสว่างนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ดูอึดอัด นะคะ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ มี ไฟอ่านแผนที่อยู่ด้านนี้ นะคะ หรือว่าบางท่านจะเป็นไฟอ่านหนังสือก็ได้นะคะ เดี๋ยวไฟมันจะสีอมเหลืองนะ ดังนั้นหลักๆก็ เอาไว้แค่เวลาขึ้นลงรถนิดนึงเนาะ เพราะเกิดอ่านหนังสือนานๆแล้วน่าจะเวียนหัวนิดนึงนะคะสำหรับไฟตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังด้วย มีแอร์ตอนหลังนะคะสำหรับ turbo เนาะ แต่ว่าจะไม่มี USB port อยู่ด้านหลังนะคะ จะมีแค่แอร์ตอนหลังเนาะ โอเค แล้วก็ม่านข้างตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าดูผ่าน Accord Hybrid มาแล้วจะมีม่านข้างแต่นี้จะไม่มีนะคะ โอเค สวยงามกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดูพื้นที่เหนือศีรษะนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่เหนือศีรษะนะ โอ้ สูงมากๆเลยนะคะ นั่งได้สบายๆเลย นี่ค่ะ มีพิงด้านหลังได้ด้วย เนี่ยค่ะ นั่งสบายๆแบบนี้เลย โอเคนะคะสำหรับคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ราคาอยู่ที่1475นะคะ ราคาอยู่ที่1475ก็ถือว่านั่งสบายเหมือนกันนะสำหรับราคานี้นะคะ เดี๋ยวดูที่เท้าแขนนิดนึง อันนี้ที่เท้าแขนนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ที่เท้าแขน ก็ใหญ่อยู่นะคะ ก็นั่งสบายอยู่สำหรับ ที่เท้าแขน นั่งแล้วก็เท้าแขนใหญ่ๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเดี๋ยวสิงขออนุญาตนิดนึงค่ะ อันนี้ที่วางแก้วน้ำ เห็นไหมคะที่เท้าแขนก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ สบายๆเลย แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ สามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะ แต่อันนี้เขาล็อกไว้นะคะ ก็คือเหมือนกันกับไฮบริดนะ รุ่นนี้ก็ทำได้ก็คือสามารถที่จะเปิดเจ้าตัวช่องด้านหลังเนี่ยค่ะ เพื่อไปหยิบของด้านหลังได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอารถไปล้างอะจ้ะ แล้วเราต้องการที่จะล็อกตรงนี้ไว้ก็สามารถใช้ตัวกุญแจรถอะค่ะ ล็อกไว้ได้ เขาก็จะเปิดเข้าไปด้านหลังเพื่อไปหยิบของเราไม่ได้กรณีเราไปเอารถไปล้างเนาะ โอเค อันนี้สำหรับด้านหลังค่ะ สวยงามกว้างๆแบบนี้เลย ที่เราเปิดประตูนี่คือความหรูหราค่ะ มีไฟส่องที่ เท้าให้ด้วยเห็นไหมคะ เวลาที่เราเปิดตอนกลางคืนเนี่ย เราก็จะเห็นละ ว่าพื้นเราอยู่ประมาณนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ความหรูหราสำหรับ Accord เลยนะ เป็นไงคะ คุ้มค่าหรือยัง อยากได้หรือยังเอ่ย <laughs> ถ้าเกิดอยากได้เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะเลยอ่ะเนี่ยความสวยของสีดำมุก ให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ สวยจริงๆนะ มันเงามากเลยนะคะ ความเงาของสีดำมุก ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเอ่ย แต่ว่าจะบอกว่า สวยมาก ยิ่งถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดรถมีการขัดเคลือบเซรามิกนะ จะบอกว่าความเงาเงาของความเป็นมุกอะค่ะ มันจะยิ่งเด่นขึ้นมานะคะสำหรับสีดำมุก สีขาวมุก อะไรที่เป็นมุกเนี่ย ขอให้ลงเซรามิกนะ วาวหมดนะคะ จะดึงความโดดเด่นของสีขึ้นมาอีก สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจุดอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเลย โอเค เดี๋ยวไปดู ห้อง ผู้โดยสารด้านหน้านิดนึงค่ะ เริ่มต้นจากฝั่งคนขับก่อนเลยนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับเอง อันนี้จะเป็นเบาะคนขับนะ เป็นไงคะ มันดูแบบ ขนาดยังไม่ได้นั่งไปนะ เบาะแบบนุ่มมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมอันนี้ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ เป็นหนังแบบเจาะรูนะ หนังแบบเจาะรูแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สวยงามแบบนี้เลยนะ ข้างในถือว่ากว้างมากเลยนะคะ เบาะนั่งฝั่งคนขับก็คือจะเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้า8ทิศทางนะ แล้วก็มีปุ่มดันหลังนะคะ อันนี้เป็น standard นะ ส่วนแผงประตูด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะมีในส่วนของ Memory Seat นะคะ ดังนั้นก็คือ Accord ทุกรุ่นจะมี Memory Seat เป็น standard อยู่แล้วนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเป็นในเรื่องของ multifunction ต่างๆ บนพวงมาลัยนะคะ สินพาชมด้านในนิดนึง เดี๋ยวสินพานั่งเพิ่มเติมด้านในนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะคะ บนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น multifunction เหมือนกันนะ แล้วก็จะค่อนข้าง full เช่นกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของ control เครื่องเสียงนะ แล้วก็เป็นในส่วนของบลูทูธนะคะ แล้วก็ cruise control อันนี้เป็นสเปคนะคะที่มาในรุ่นของเขาอยู่แล้วนะ ในส่วนของ turbo นะคะ EL Turbo คันนี้ รายละเอียดด้านข้างก็จะมีในส่วนของ Lane Watch เนาะ แล้วก็ Paddle Shift ต่างๆ อันนี้ก็เป็นสเปคพื้นฐาน ไฟหน้าจะเป็นออโต้นะจ๊ะ แล้วก็จอตรงกลางก็เป็นจอดิจิตอลนะคะ ขนาดใหญ่เช่นกันเนาะ ก็แสดงสถานะต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงเองก็ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็ลายไม้ นะคะ Accord ต้องให้เขานะต้องมีลายไม้นะคะไม่งั้นไม่ใช่ Accord นะ แต่เป็นลายไม้แบบ ดูดีอยู่นะไม่ได้ดูมีอายุนะคะดูสปอร์ตอยู่นะคะเป็นลายไม้ที่เข้ากันกับดีไซน์ของตัวรถนะแล้วก็ช่องเก็บของ ก็จะมีพอร์ตสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ USB port นะคะแล้วก็ช่องสำรองไฟ ตรงนี้ก็จะมีด้วยนะคะช่องสำรองไฟอยู่ด้านข้างกันเนาะแต่ว่าตัวนี้จะยังรุ่นนี้นะคะจะยังไม่มี wireless charger นะคะก็จะเป็นที่วางของวางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะก็ถือว่าโอเคสะดวกสบายดีนะคะ โอเคมีฝาปิดเนาะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนี้
เป็นเทอร์โบให้เรียบร้อย
standard เนาะที่เท้าแขนขนาดใหญ่แบบนี้เลย ที่วางของกระจุกกระจิกนะคะ มีที่วางของ2ชั้นแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้นะคะกว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ อันนี้จะยังไม่มีไฟนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของ ที่กระจกสองหน้าปกตินะยังไม่มีไฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่ใส่แว่น ไฟอ่านแผนที่โอเคอันนี้สำหรับด้านหน้านะคะรายละเอียดตามนี้เลยจ้ะโอเคชมด้านนอกกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูด้านหลังนะคะเดี๋ยวผมเปิดให้ชมด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างและลึกด้วยนะและเราสามารถพับเบาะได้ด้วยนะ นี่ค่ะ สำหรับท่านผู้บริหารที่ไปช้อปปิ้งนะและต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้นิดนึงนะคะก็คือสามารถที่จะพับทะลุเข้ามาได้นะคะสำหรับ Accord Turbo ทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะ <laughs> โอเค ถือว่าเดี๋ยวยังไม่จบนะเหลืออีกหน่อยนึงนะคะก็คือในเรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบายตรงนี้นะคะสำหรับ Accord Turbo คันนี้ค่ะยังไงชอบสนใจอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้สินิดนึงเนาะหรือว่าถ้าเกิดสนใจโปรโมชั่นก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับ Accord Turbo EL Aomsin ได้เลยนะคะ
ข้อมูลเพิ่มเติมกับคันนี้
Aomsin Sales Honda Variety ค่ะยินดีให้บริการจ้าขอบคุณและสวัสดีจ้า
คิดถึงวันห้าคิดถึงออมสินด้วยนะคะ